สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ช่องมีเมีย Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว What in my pencil case กันค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องดินสอของเรา นี่นะคะ ก็จะเป็นของดินสอของเรา งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างในกล่องดินสอของเรา ก็เดี๋ยวมีจะหยิบให้ทุกคนดูกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ อย่างแรกค่ะทุกคนก็จะเป็นนี่เลย อันนี้นะคะก็จะเป็น กาวนะคะ เป็นกาวเทปเนาะ อันนี้ก็จะซื้อมานะคะจาก แฟชั่นอันนี้ไม่ซื้อมาเป็นของยี่ห้อ plus นะคะ ก็สามารถเปลี่ยน refill ได้ด้วยนะคะ ดีมากๆ ต่อไปค่ะก็จะเป็นนี่ไส้ดินสอนะคะ เป็นของ Lotting นะคะ ทุกคนก็ นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นยางลบค่ะยางลบอันนี้ก็จะเป็นรีราคุมะนะคะ น่ารักมากๆเลยอันนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไม้บรรทัดค่ะ อันนี้เป็นซูเมโกะนะคะ อันนี้ก็ ใช้ เป็นสีฟ้าๆนะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็น liquid ค่ะขาดไม่ได้เลย ก็จะต้องใช้ลบนะคะ เวลาเขียนผิดเนาะ ต่อไปนะคะก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ พวกปากกาดำกันก่อนนะ ก็จะมีนี่ค่ะเป็นปากกาซาราซ่านะคะ นี่อันนี้คือดีมากเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ปากกาดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น brush pen นะคะ อันนี้เป็นของ Pentel นะคะ แล้วก็ เป็น หัวแบบนี้นะคะ นี่เลยซึ่งน่ารักมากๆนะคะ คือแบบเขียน calligraphy ได้สวยมากๆ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นปากกาดำนะคะ เป็นปากกาตัดเส้น นี่ปากกาตัดเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นของ ซากุระนะคะ ก็จะเป็น เอาไว้ตัดเส้นนะคะมีซื้อมาเป็นหัว 0.5 นะคะ นี่ก็จะเป็นหัวที่แบบ พอดีแบบกับการตัดเส้นมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะทุกคน ก็จะเป็น ปากกาลบได้นะคะ เป็นปากกาลบได้ของยี่ห้ออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อ ยูนินะคะยูนิบอลนะคะ ก็อันนี้ก็ไปซื้อมานะคะ แล้วก็นี้ก็จะหมุนไส้ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วก็มียางลบหัวข้างบนด้วยนะคะ แล้วก็เขาหัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นมิกกี้เมาส์ด้วย ต่อไปค่ะก็จะเป็นปากกาน้ำเงินนะคะ ปากกาน้ำเงินมี3แท่งนะคะ ก็จะเป็น นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นของ Pentel นะคะ ซึ่งมันมีซื้อมานะคะ ซื้อมา อันนี้แบบไม่แน่ใจกี่บาทนะคะ ก็ซื้อมาแบบว่าได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วเนาะ อันนี้ก็คือตอนห้างยังเปิดอยู่นะคะ อันนี้ห้างปิดแล้วก็เพิ่งเปิดใหม่แล้วนะคะ ก็ เอาไปใช้ตอนม.1 นะคะ ต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็นดินสอกดนะคะ ก็จะเป็นของ Pentel นะคะ ทุกคนลายนี้คือลายน่ารักมากๆเลย ต่อไปเป็นปากกาแดงค่ะ นี่ปากกาแดง นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็ เป็นปากกาตัดเส้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะหัวใหญ่หน่อยเนาะนี่ ของ Pentel เหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะทุกคนก็จะเป็นไฮไลท์กันบ้างนะคะ ซึ่งไฮไลท์อันนี้ก็ชอบแบรนด์นี้มากๆเลย แบรนด์นี้ชื่อว่า Stabilo นะคะ ก็อันนี้มีมินซื้อมานะคะ ในราคาประมาณกี่บาทลืมนะทุกคน 24 บาทมั้งไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะคะ อันนี้เป็นรุ่นสวิงคูค่ะ ชอบสองสีนี้ที่สุดนะคะ เป็นสีเหลืองกับสีฟ้านะคะ ต่อไปค่ะก็เป็นไฮไลท์อีกอันนึงนะคะ ที่มินก็ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะทุกคนเป็นลาย My Melody แบบนี้นะคะ ก็เขาจะมีหัวเขียนฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นหัวไฮไลท์ฝั่งนี้ ซึ่งหัวไฮไลท์ของเขานี่ก็จะเป็นแบบแก้วๆมันเป็นเหมือนแบบให้เห็นเนื้อหาของเราด้วยนะคะ ก็จะเป็นลาย My Melody แล้วก็เป็นของยูนินะคะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นปากกา brush pen กันบ้างนะคะทุกคน ซึ่งมีมินชอบใช้ brush pen ในการตกแต่งมากๆนะคะ เพราะว่ารูปง่ายด้วย ก็อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์แรกนะคะ ที่มีมินได้มา แต่ว่าอันนี้ราคาก็จะสูงนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นของ Mildliner นะคะ ก็เขาก็ออกมาใหม่นะคะ เป็นแบบ brush pen นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 สีกัน สีฟ้า สีม่วงเข้ม แล้วก็สีม่วงอ่อนนะคะ แบบเขาก็จะมีหัวให้เขียนเหมือนเดิมเลยนะ ต่อไปค่ะเป็น brush pen ของโคอินะคะทุกคน อันนี้คือราคาประมาณ 49 บาท หรือ 47 หรือเท่าไหร่นะคะ ก็คอมเมนต์ด้วยนะ คันนี้คือใช้จนหัวมันบานแล้วนะคะทุกคนดู หัวมันเริ่มบานแล้วมันก็เริ่มแบบมันเป็นสักการะแล้วเนาะ มันก็เลยจะเริ่มบาน ต่อไปนะคะก็จะเป็น brush pen ของอีกยี่ห้อหนึ่งที่ราคาถูกแล้วใช้ดีค่ะ อันนี้แนะนำเลยค่ะทุกคน อันนี้ไม่มีซื้อมานะคะ B2S ค่ะ 17 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สีเขาก็มีให้เลือกเยอะนะคะ ราคา 17 บาทแล้วก็คุ้มนะคะ ใครที่อยาก ที่จะเริ่มเขียน calligraphy เนี่ยก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ก็คือใช้ดีที่สุดเลยนะ ต่อไปนะคะเป็น brush pen ของอีกยี่ห้อหนึ่งของที่มีรีไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือนี่อันนี้มันเป็นของ Pentel เหมือนกันแต่ว่าคนละสี เมื่อกี้ที่มีรีวิวไปอ่ะเป็นสีดำใช่ไหมสีดำอ่ะก็จะเป็นแบบของเอาไว้ใช้นะคะ เอาไว้ใช้เขียนหนังสือ แต่อันเนี้ยเอาไว้แบบระบายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บรรดาต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปากกาซาลาซ่าค่ะ ซึ่งมีชอบใช้มากๆนะคะสำหรับการเรียนเนาะก็เอาไว้เขียนจดเลคเชอร์นี่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เวลามีจดเนี่ยสีเขาดีแล้วก็ไม่ซึมไปหน้าหลังด้วยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ก็ใส่ในกระเป๋าดินสอประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสีพาสเทลแล้วก็สีธรรมดา basic ธรรมดานะคะ ต่อไปค่ะทุกคนเป็นปากกาของ Pilot นะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อเดียวกันกับซาราซ่านะคะ เป็นของ Pilot นะคะ นี่ อันนี้คือเป็นเหมือนยี่ห้อเดียวกันเลย อันนี้คือสีสวยมากนะคะ คืออันนี้มีขายที่ไทยนะคะ เป็นสีแบบอมมุกๆหน่อยนะ ชอบใช้เวลาตกแต่ง อย่างสุดท้ายแล้วค่ะ คืออย่างสุดท้ายที่ต้องมีติดกระเป๋าไว้เลยนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ My Color นั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็มินมินก็มีติด My Liner มาด้วยนะ อันเนี้ยอันนี้คือ Life Color ซึ่งสีเขาดีมากนะคะ ทุกคนชอบใช้มากแล้วแบบเขียนคือหัวดีมากเดี๋ยวจะยกตัวอย่างหัวให้ดูว่ามันเป็นยังไง ซึ่งหัวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นหัวแบบใหญ่ๆแบบนี้ ก็เอาไว้ระบายสีสวยด้วย อันนี้ก็เอาไว้จดเลคเชอร์ได้เหมือนกันนะคะ อีกหัวหนึ่งจะเป็นหัวเล็กๆอย่างนี้เขียนง่ายมากๆนะคะ ก็ไม่มีลืมบอกไว้ว่ามิมีซื้อกล่องดินสอมาจากไหนนะคะเผื่อทุกคนมีถาม ก็นี่ค่ะทุกคนกล่องดินสอของเรานะคะ อันนี้มิมีซื้อมาจากไดโซะนะคะ ทุกคนสามารถไปซื้อมาได้ 60 บาทนะคะ อันนี้เขาจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ จะมีสีชมพูกับสีฟ้า แต่ว่าไม่มีเลือกเป็นสีฟ้ามานะคะ เพราะว่าชอบสีฟ้ามากกว่าสีชมพูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมิมีเมียด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย